6 ดังนี้ ปีการศึกษา 2554 จำนวนนักเรียน 123 คน ปีการศึกษา 2555 จำนวนนักเรียน 127 คน ปีการศึกษา 2556 จำนวนนักเรียน 136 คนค่ะ โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 พุทธศักราช 2554 ถึงพุทธศักราช 2558 ระดับการฝึกศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 6-8 มิถุนายน 2554 ค่ะ ผลงานของครูและนักเรียน ปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 ผอ.ได้รับรางวัลผู้บริหารวิชาการดีเด่น ปีการศึกษา 2554 ถึง 2555 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 คุณครูณัฐกรชื่นอารมณ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นป.2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 คุณครูณัฐกรชื่นอารมณ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 คุณครูณัฐกรชื่นอารมณ์ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นป.2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ค่ะ คุณครูวิทยาอยู่เวนได้รับรางวัล โอเบกอเวิร์ด เหรียญเงิน การประกวดครูผู้สอนดีเด่น ด้านนวัตกรรมการศึกษาปีการศึกษา 2556 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คุณครูวิทยาอยู่เย็น ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2556 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 คุณครูนรารัตน์นิยมไทย ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดสื่อนวัตกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ค่ะ